สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็เรามีรุ่นนี้เลย Honda Wave 110i นะครับ คันนี้ มีปัญหาก็คือว่าลูกค้าบอกว่า ขี่ไปดีๆแล้วดับเลยนะครับ ดับโดยที่ว่าน้ำมันเครื่องก็มีปกตินะรถก็ขี่ในปกติไม่มี สัญญาณอะไรเตือนเลยว่ารถผิดปกตินะครับ เมื่อเราเอามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยเริ่มเช็ค ระบบไฟก่อนเลยนะครับ เช็คแล้วไฟหายทั้งคันนะไม่มีไฟเลย เราก็เลย เอาแบตเตอรี่มาชาร์จก่อนนะครับ เพราะรถคันนี้เป็นสตาร์ทมือใช่ไหม ก็เลยชาร์จแบตเตอรี่ พอชาร์จแบตเตอรี่เสร็จแล้วปุ๊บรถสตาร์ทติดขี่ได้นะครับ เดินเบาได้ปกตินะ แต่มันยังมีรอบที่แปลกๆคือ รอบกระตุก ไม่นิ่ง นะที่ผมก็เลยมาสังเกตว่าอ้าว ไฟหน้า รถก็ไม่ติดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำไม่ติด ไฟท้ายก็ไม่ติด ตามหลักความเป็นจริงคือไฟเนี่ยจะไม่ขาดทีเดียวพร้อมกันหมดนะครับ จะขาดไฟหน้าขาดหรือไม่ หรือไฟท้ายขาดนะจะไม่ขาดทั้งหมดทีเดียวนะครับ ไฟหรี่เนี่ยก็ไม่ติดเลยนะครับ ก็เลยลองเช็คไฟชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โดยใช้ มิเตอร์นะ วัดที่ แบตเตอรี่ใช่ไหมสตาร์ทเครื่องแล้วก็เช็คไฟชาร์จดูนะครับ ก็เลยรู้ว่า ระบบไฟชาร์จอ่ะมันไม่ทำงาน นะครับ ไฟชาร์จไม่ทำงานปุ๊บก็แสดงว่า รถคันนี้ มีปัญหาเรื่องระบบไฟชาร์จแบตเตอรี่แน่นอนแล้วนะครับ มาถอดเช็คแต่ละจุดเนาะ แล้วก็เลยมารื้อนะ เพราะว่าวัดจากไอ้ตรงเนี้ยตรงไอ้ตัวขั้วไฟ ด้านมัดไฟนะ หรือเขาเรียกฟินคอยนะครับใช้มิเตอร์วัดเรียบร้อยแล้วก็เลยรู้ว่าอ่ะ ไฟอ่ะไม่มีเลยวัดความต้านทานแล้วไม่มีขึ้นเลย แสดงว่าให้ผิดปกติ เราก็เคยเจออาการแบบนี้อยู่เหมือนกัน ก็เลยรื้อออกมานะครับ ก็เลยมาถอดนะ ก็เลยมาเช็คตัวนี้คือฟินคอยนะครับ นะเขาเรียกกันฟินคอย แล้วก็หรือบางคนก็เรียกมัดข้าวต้มใช่ไหมมัดไฟมัดข้าวต้มก็แล้วแต่คนเรียกนะครับ คราวนี้มีปัญหาอะไร มันมีปัญหาก็คือว่ามันไหม้นะครับ มันไหม้ตรงขดตรงนี้แหละ ไหม้ดำปีเลยนะ เนี่ย ตรงนี้ไหม้ดำปีเลยนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ต้องดูนั่นอยู่เพราะว่ามันดำที่ผมก็แคะออกไปบ้างแล้วนะ มันก็เลยดูเหมือนสะอาด <laughs> แต่จริงๆแล้วดำไหม้เลยครับ แล้วที่สำคัญที่ว่ามันวูบดับเลยเนี่ย คือไอ้ตรงที่เราบัดกรีตรงเนี้ย นะครับ มันจะมีชุดบัดกรีสายไฟอยู่เนาะ มันขาดนะครับ สายไฟตรงช่วงนี้ขาดออกมาเลย มันก็เลยทำให้รถดับไปเลยนะครับตามหลักความเป็นจริงถ้าเกิดว่าฟินคอยล์ไหม้ มันจะไม่ดับเลยนะครับมันยังขี่ได้นะแต่ระบบการชาร์จไฟ ที่ไปแบตเตอรี่เนี่ย แบตเตอรี่จะไม่มีไฟใช่ไหมแต่รถยังพอสตาร์ทติดขี่ได้นะครับ แต่ระบบไฟมันจะรวนนะจะไม่ดับปุ๊บไปเลยแต่ไอ้คันเนี้ย พอสายไฟขาดปุ๊บไม่มีกระแสไฟจ่ายขึ้นมาทั้งหมดเลยทั้งระบบเลยมันก็เลยดับวูบไปเลย เราก็ได้ความรู้กันไปอีก อย่างหนึ่งแล้วนะครับว่า อาการขี่ไปแล้ววูบดับนะสำหรับเวฟ 110i มีหลายสาเหตุนะครับอย่าสรุป เป็นเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเดียวเลยต้องเช็คให้ดีก่อนนะครับจะได้ชัวร์ว่าแก้ปัญหาและตรงจุดแล้วจบทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับ ได้ความรู้กันไปอีกอย่างแล้วเอาไปปรับใช้กับรถตัวเองกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ